สวัสดีครับพี่น้องครับ
หูตา
กินข้าวห้องทองจะได้กินยาพ่อเอกหมกปลาข้าว สุดยอดนะครับหมกปลาข้าวนะครับนี่ ฝีมือพ่อเอกจากศรีสะเกษ
เชฟเอกบ้าน
เปิดดี
รสชาติอย่าง
แซ่บ
ใส่หัวปี
ขังลาดิ
เอาลอกแกมลอก
มันแม่มันลองเปิดบ่ได้เลย
อ๋ออยู่ข้างในเปิดได้อยู่หรอ
ข้างในเลยเปิดบ่ได้หาคู่หาอีก
น้ำลูกนี่บอก
แล้วเฮ็ดจังไดค่อยรู้ว่าออกเฮ็ดจังได
เลยโทรหาถึงวันเหตุ
โอ้ดีนะมีโทรศัพท์อ่ะ
มีโทรศัพท์
มันเปิดได้
ได้ก็เปิดล็อกข้างในได้อยู่
เปิดได้แต่ว่ามันสีดัง
เออ
มันสีดังปี๊ดปี๊ด
มันบ่ได้มันหาบ่เห็นไง
มันเป็นล็อกล็อกออก
เอากระลอกมองประตูเรียก
มองได้
มันมีล็อกอยู่
หาเดี๋ยวมันหาบ่พี่โดนแล้วบ่อยาก
แม่กับประทันอยากมากินข้าวลูก
ก็กินจ้าแม่มือความอ้วน
ไปซื้อรถความอ้วนกินข้าวก่อน
โคกอยู่ในถังนั่นเลยจ้ะผู้ใดลดความอ้วน
นี่จ้า
อ๋อ
สูงมาก
เจ๊
สูงมากค่ะ
ป๊าดมันเป็นสาวแบบ
สวัสดีพ่อแม่นะคะ วันนี้น้องใหม่ลดความอ้วนแล้วนะคะพ่อแม่เตรียมดูน้องใหม่เตรียมดูน้องใหม่ในร่างผอมได้เลยค่ะ ลดความอ้วนแล้วค่ะ
ไม่กินข้าวใช่ไหมคะ
ไม่กินค่ะเดี๋ยวเราไปกินของเซเว่นแทนค่ะ
อ๋อ
แม่ของเซเว่นผอมนะคะ
จะนั่งรถไปน้ำแม่หรือไปน้ำพี่อิง
ไปนำพี่อยากให้ไปด้วย แต่หนูก็อยากไปกับแม่ไงแล้วแม่พาหนูไปแวะเซเว่นเลย
อืม
แม่บีอ่ะ แม่มาขึ้นแม่ได้มาเบิ่งหนูรับบ่
บอแม่หลับไปก่อนเพื่อน
หนูรับแล้ว จริงๆหนูจะตื่นกว่านี้
เธอไม่ได้หลับเพราะว่าตาเธอ ฉันไปลากเบิ่งเธออยู่ ตาเธอ
ก็ตอนนั้นหนูท่านไหนรับน้องแม่ก็ได้
ทำท่าหลับเนาะ
ก็ลองรับตาผมก็สิรับคุณบอกเพราะนั้นบอกว่าอย่างเอามานอน หลับตาหนูก็เลยหลับทำไมไม่หลับล่ะแม่
วันนี้บ่ซื้อมาเนี่ย
ก็ตื่นตอนหนูซีนอนแล้วหนูซีนอนแต่ก็ฮอตหมูพุ่นแต่ว่าพี่อิงบอกว่า
อืม
เอาก็คือเบิ่งหนังเป็นหมูฉันก่อนแล้วก็เที่ยวปลุกหนูเที่ยวปลุกหนูหนูก็เลยเด็ดตื่นมาอยู่เบิ่งหนังกับเรา
อืม
ก็เลยบอเดเนาะ
แต่ว่าฉันไปเบิ่งเธอน่ะ ยังบ่ทันหลับแต่พี่อิงน่ะหลับแล้ว
บ่แมนค่ะ แม่บ่แมนค่ะ แม่บีบอกไปเรื่อย
หมู่เขากินข้าวอยู่บ่ไปกินข้าวนำเพิ่นเด้
ๆบ่จ้าหนูลงครอบครัวจ้า
อุ๋งอิงน้องลดความอ้วนเบิ่งเบิ่งน้องลดความอ้วน
กินยังไง
อ้วนกินโค้ก
ลดความอ้วนซั่น
นี่เรียนไปไม่ใช่เหรอ
โอ้ยแม่เราเดินทางกี่ชั่วโมง
แต่ต้องใส่พอดีตัวนะ
เราเดินทางกี่ชั่วโมง
สองชั่วโมงกว่า
สองชั่วโมงกว่า
หกโมงเลย กลัวๆทุ่มนึง เราเมื่อคืนนี่เตยละตอนแจ้งโคโลคนหลายว่าเตยละก่อน
หลายเด้
โอ้คนหลาย
ไป
ผู้ลางคนเพิ่นไปบ่ได้เพิ่นก็นอนเบิ่งก็มี แต่ว่าคนหลายเนาะ
หลายแห้ง
คนยังหลายอยู่เลยเมื่อคืนเนี่ย
ขนาดตีห้าก็ราชเตยล่าเนี่ยคนก็แบบหลาย
จตุรัสมันมาได้เบิ้งแล้วเพื่อไฟ เดี๋ยวเขาสิจตุรัสได้คนที่หลายเนาะมื้อนั้นเนาะ
รู้เต็มสนามเลยเหรอ
ที่หน้าพอกันไหม
ปีหน้าพ้อกันใหม่เลื่อนเป็นวันที่สิบเอ็ด สิบ
พฤศจิกายน
สิบเอ็ดพฤศจิกายนค่ะ
เอียนเอียนบอยวันที่สิบสองที่บ่เนี่ย บอยเอ็นวันสุดท้าย
มึง
ลงไป
ทุกคนเราจะเล่น TikTok ทุกคนนอนใจเย็นๆเด้อขอร้องละ
นี่ไงเบอร์ L ที่เอาเบอร์ L ดีกว่า
เบอร์ L ใหญ่มากนะ
มันใหญ่มากนะป้า
ใช่ไหม
ใช่แม่ป้า
ใช่ใช่
เอาอันนี้พออีกอีกนะ เบอร์ L
ขอบคุณเสื้อจากบริษัท
เอาไป
เอาไปครับ
ภาพบ่
ครับ แมนครับ
เราเอามาให้ทุกปี เพิ่นเอามาให้ทุกปี
เดี๋ยวเสียพี่มหาศาลเช้าออกแบบว่าท่านเร็ว
เดี๋ยวไปถ่ายอีกไม่ได้
อะไรกี้กอกแล้ว
เบอร์หาหามุมหามุม
หาแสงหาไฟที่มัน เข้ากัน
ตื่นตื่นตื่น
หนูจะนอนแล้ว
หนูจะนอนแล้ว
<laughs> เสียงกำลังแตกนุ่ม
เมื่อคืนทำไมไม่นอน
ไม่นอนอะไรหนู
นอนไหมรับไหมเมื่อคืน
รับพระเองนะปลุกทั้งคืนจะได้นอนไหม
อืมรับสนิทไหมล่ะ
รับรับสนิทเลยตอนแรกรับสนิทแล้วแต่ว่าโดนปลุกขึ้นมาอีกว่าจะได้รับอะไรแล้ว
เหมือน
อืม
เหมือนคนนั้นเลยอ่ะ
ก็เห็นแต่ไม่รับยังไงก็รับก็เห็นก็นอนโกนโกรธโกรธอยู่
โอราติโกอะไร คิโมมันตันดัง
หนูเป็นคนไทยหรือเปล่าลูก
ตรงนี้เนาะ ก็ดีว่ะพี่
เป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ
ได้เยอะ
คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมหนูพูดรอเรือชัดจังเลย
เอาคุณคุณครูสอนมาด
โอี
ครูสอน้มาที
เหมือนคนนั้นเลยอ่ะที่ว่า
ข้อไหน
ทำไมเขาว่าหนู
น่ะเป็นอะไรนะดาว TikTok น่ะ
ทำไมเขาว่าหนูไม่ใช่คนไทยน่ะ
หนูเป็นคนไทยคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์บัตรประชาชนหนูก็เป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ไอ้คิดเลย บอกบ่อย
เออก็บอกเป็นวะ
พ่อบอยที่
หนูอยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่จังหวัดบุรีรัมย์จ้า
ฮะฮะ
เดี๋ยวไปเล่นได้ที่ไหน
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
บอยรวยเองรวย
เอาเอา
บุรีรัมย์มีมีปราสาทอะไรนะ
มีระบบแสงสีเสียงตาเองไหม
ปราสาทเขาพนมรุ้งปราสาทกระโดงก็มี
เออ
อ๋
นี่เสียงได้เลย
เฮ้ย
อ
อุ้ย
อ๋อนี่รู้จักไหม
ลงไปพากันลงไป
เคยไปแต่เขาพนมรุ้ง
เรื่องกี้ไป
เอาของมาไปเลย
มา
หลบหน่อยพระเอกมาว่าสัน
หลบหน่อยพ่ออีกมา
อ๋อพ่อเอกมา
หลบหน่อยพ่อเอก
ต๊อบไปก่อนนะ
ลงเรือบ่มีอันนี้บ่ชิดของ
ลืมอะไรบอก
เดี๋ยวถ้าลืมโทรมาบอก
ตาก็ยิ่งไม่ดีทำไมทำอย่างนี้
ถ้าลืมจะโทรมาบอก
ยังเกาะ
ตาก็ยิ่งไม่ดีทำไมทำอย่างนี้
โอ้ยนี่อันนี้ลืมบ่ได้เลย
โอ้แกงหน่อไม้พ่อเอกแกงหมกหน่อไม้เอียงเนี่ยก่อนนะ
ป้าแกงหน่อไม้ หน่อไม้มันขึ้นนี่นะ
ครับ เราจะเดินทางแล้ว ได้ครับ เดี๋ยวเอาน้องของเก็บแป๊บนึง ศรีบุญเรืองนะครับมื่อนี้ ไปนี่แหละแกงคอภูเขียวชุมแพศรีบุญเรือง นะครับ เบอร์แค่ได้ถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งแท้ เนี่ยเรากำลังจะออกแบบเป็นเสื้อหันหน้ามาดูไม่ไม่ข้างเออ เอ พี เอส เราอะโลโก้ ให้เห็นนะ เบอร์
โอ้มีหอสติกเกอร์ให้หอแม่รถคันนี้แม่
อ่า
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ดูได้ใน TrueVisions Now นะคะก็ต้องออกไปโรงหนัง
เมน
TrueVisions Now
เอา เอาแล้วเอาแล้วรถ
ไว้
เบอร์
พ่อลืมตา
พ่อลืมสุดแล้ว ดำปื๊ดเจียบอ่ะนี่ เออจัดไปพี่น้องมาแรง <laughs> แดดมันอยู่ลายนี้ไง เออ
ที่ดีล่ะ ดีแล้ว แต่ว่าเย็นจะตัด ตัดขึ้น
<laughs> จะถ่ายรูปก่อนไปงาน ไป จักหูจักตาจักคอจักจมูก
เอออย่าเห็นน้อง
<laughs> เอ้ยยังเท่
ไงบ้าง ราคามันไงโผ
เอาพอกันสีเลือก ครับเห็นไหมเปิดได้ไหม หนองบัวลำพูนะครับคลิปนี้ฝากพี่น้องเท่านี้ อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนนะครับ